ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้โอ้ยในเกม Free Fire Max วันนี้อยู่ในเกม Free Fire Max คูณสามร้อยหกสิบองศา ว้าวแล้วมีกิจกรรมใหม่มาตอนไหนนี่ ดูภารกิจก่อนอุ้ยเล่นห้าเกมอุ้ยรับบัตรซ่องห้องใหม่ เล่นสิบเกมโอ้โห บัตรคลาสแลนด์ ห้าสิบคิวเว้ยน้องผมห้าสิบคิวอะไรอู้กระเป๋า S K U L L พังอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก แล้วเล่นหนึ่งร้อยยี่สิบนาที ว้าว ว้าวไม่สามารถสวมใส่ได้มากคุณมีคู่หู สามารถสวมใส่ได้มากคุณมีคู่หูผมไม่มีผมเป็นสายฟรี อดไป นายไม่เกี่ยวนายมันไร้ประโยชน์ เล่นห้าเกม วันนี้ผมจะพามาแบกน้อง แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งผมจะเชื่อน้องผมมา น้องผมเป็นผู้ชายไม่ได้เป็นผู้หญิง แต่น้องผมใจเชื่อผู้หญิง
ที่
อุบะ
ที่จะลองว่าถ้าอาแต่งตัวเป็นผู้หญิงจะเป็นยังไง
เอ่มวันนี้ วันนี้ผมจะมาแบกน้อง สี่สี่เลง ครับ ผมก็เตรียมพร้อม อย่าอวด อุ้ย <laughs> เต้นรอมา ตาแรกเป็นแต่เริ่มเกมผมตัดไปตอนเริ่มเกมเลยนะ ก็ได้เริ่มเกมรอแบบอีกสักนิดหนึ่ง
โอเค
ตัดอีกเอ้ยช่างมันไม่ต้องตัดละ อ๋อผมค้างอ้าวซื้อปืนไม่ทัน นะ
แต่
ไม่นะ
แต่ผมซื้อปืนทันเจอศัตรู
ไม่นะ อุ้ยอุ้ยแหลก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  Free Fire Max แหลกเอาเรื่องอยู่ ไม่นะ โอ้ ไม่นะ ปืนนี้ข้าไม่ชอบอุ้ยเจอเจอหนึ่ง
ว้าย
Free Fire Max กระสุนสุด epic
โอ้ย ไอ้
เป็นลุกไป
First blood.
เพลงก่อนเพลงก่อน <laughs> สิ โอ้โห มาเป็นฝูงเลย มาเป็นฝูงเลย โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย
Triple kill.
ตาแรกก็เอาแล้วเหรอ มา เอ็ม พี ไฟ จังหวะนี้สับยิงไปก่อนสับยิงสับยิง หมุน ลุกตั้งตั้งเอวลุกตั้งตั้งเอว
เฮ้ยพี่อาร์ตมานี่ก่อนแจกไอ้หวอ
น้องผมแจกไงวะ ไหน ไก่ ไก่
ที่สุดเธอนั่นเตียวอยู่
เย่ ไอวอลหนึ่งอัน
เป็นชื่อได้
อุ้ยอุ้ยมันบุกทางนั้นอีกแล้ว
First blood.
ฮัลโหล อุ้ยเพนก่อนเพนก่อนเพนก่อนโอ้โหค้าง
เพลงเพลง
หัวแตก
Double kill.
ขโมยปืน
อ้าว
เข้าไปแม่มันชุบกันนะ
ยัง โอ้โหเพื่อนผู้
เข้าไปไหนเหรอ มันอยู่ไหนเหรอ วิ่งเก็บของเนี่ย
โอ้ ไม่นะ
บอกมันอยู่ไหนมันมีเหรอ
ไม่ช่วยหรอก
Triple kill.
แต่นายจะได้ตายฮ่าฮ่า
เหลือแค่ปีอาเออมันอยู่ด้านนั้น
แบนเลย
เห็นละ
ใต้สุด
นี่
มันอยู่ในโรงงาน เฮ้ยมันไปโรงงานในบ้าน
ทุกกัน
มันมีแต่บ้าน วีดา สวัสดีที่มาดู โดนลุมสองไหมนะโอ้ โอ้ my god my god โอเค ขอระเบิดได้มั้ย มีได้ระเบิดด้วย
อืมโอ้โห
อันนี้คือวิธีการลูดลูดลูดตังเด็กไม่ใช่ตังธรรมดาแต่เป็นไอเวอร์ เอามานี่เอามานี่ ลูดตังจากน้องผม
โอเค
เอาไอเวอร์มา สวย หมดแล้วใช่ไหม
อืม หมดแล้ว
โอ้เมื่อกี้ค้างอีกแล้ว Free Fire Max
แถ มแถมระเบิดไปด้วย
โทรศัพท์ผม มัน ไม่ค่อยแรงมันชอบแหลกเป็นบางครั้ง สักประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ป่าแล้ว เอ้ยมันอ้อมมันอ้อมมันอ้อม มันอ้อม อุ้ย เอ เค เสียงโคตรหล่อเท่ ใจเกเร
First blood.
ใจเกเรจังเลยใจเกเร โอ้โหค้างอีกแล้ว เด็กประยุทธ์เด็กประยุทธ์ล้ม
ถูกอีกเหรอ ฮะนิสัยไม่ดี ว่า
โอ้ตั้งตั้งไอ้บอ ฮัลโหล อุ้ย
โอ้
เฮ้ยเพื่อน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 ฆ่ามันเลยเร็ว ล้มเยอะจังเลย
Double kill.
เพื่อนเก็บศพกันดิเฮ้ยมันอยู่นั่น โอ้โหมีคนสนใจไหม โอ้โห
Triple kill.
ไม่นะตานี้จะแพ้เหรอ มันหล่อใครๆก็มีท่า
เออ
จีจีเอ้าทำไมผมอยู่ อีกแล้ว
ใครๆก็มีท่าเนี่ย เนี่ย เนี่ย ใครๆก็มี
น้องผมมันขี้อวดไม่ต้องไปฟังมัน นะไม่ใช้ เอ เค แล้วนะ
จังหวะนี้ใช้ปืนโอ้
แปะ เกมแหลก
ลูดเงิน
เกมแหลก
ลูดเงิน ลูดเงิน
ไอเด็กไก่ออกมาซะ อ่าฮะหนีบเอามานี่
แค่นั้นแหละ
อ๋อเกมแหลก โอ้ยแอบอยู่ตรงนี้ก่อน
โอ้เจีย
First blood.
อ่าฮะ เจอแล้ว ถ้าชักกระสุนจะ อุ้ยลูกกระสุนโคตรเท่ เท่รอรอเท่ ฮัลโหล อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บนะเจ็บนะ โอ้ my ระเบิดสุด หนึ่งหนึ่งแม่งสวย ฮัลโหล guys เก็บศพเวไอวอลฟรี มินิกูซี่ เอาปืนนี้ ดูท่าชักกระสุน
Double kill.
สวยเกมพลิก
อมกำลังขึ้นไปหาเราพอดี
ท่าชักกระสุน รอเท่ เท่รอ นี่ Free Fire Max ตัวจริงเสียงจริง เฮ้ลูดไอวอดิ นี่สิ่งที่มันเปลี่ยนไปก็คือ ปกติอ่ะ โอ้ไม่นะลิงฉัน ลิงฉัน นี่ปกติมันจะเป็นแบบนี้แล้วมันจะไม่มี skin แต่ตรงนี้มันมี skin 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 นี่สิ่ง ไอวอลมาจากไหนก็ไม่รู้
โอ้คือ
ว้าว ไม่ อุ้ย โอ้โหเกม lag เยอะจังเลย Free Fire Max Free Fire Max lag โอ้ยเพื่อนระวังระวังวังโอ้ พูดยังไม่ทันคำเพนดีครับมัวรออะไร
First blood.
เพื่อนตายก็เพนดิเพนโอ้ยแหลกแหลกแหลก เพื่อนตายก็เพนนะนะ อ๋อไม่นะ หนึ่งสี่ หนึ่งสี่หนึ่งสอง จะกะดาบอ่านไม่ออก โอ้ไม่นะ โอ้โหสองสี่ใครมันจะไปไหว โอ้เกมแหลกโอ้โห ออกจากเกมอีก ไม่นะ
ตึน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  ตะกี้เปีย teleport
โอ้เกมค้าง ไม่นะ จบชีวิต
เปียขยับหน่อย
ขยับบันไดเนี่ย
เฮ้ยเปียเปียจะขยับไปแหละ What ปีอาตายเรียบร้อย
โอ้ไม่นะ
อ้าว What เปียเปียไม่ได้กดโอ้ย teleport
นี่ไง เกมดีละ Hello guys Hello guys ใจเกเร ตัวมีระเบิดอยู่ แตก อยู่ไหน ไม่นะ เก็บ โอ้ my god Hello guys โอ้ไม่นะ
Double kill.
ภารกิจไม่สำเร็จ โอ้ไม่ ภารกิจวันนี้ของผมไม่สำเร็จไม่นะ โอ้ไม่ล่อเนี่ย ไม่นะ เดี๋ยวคลิปต่อไป ผมจะอัดต่ออันนี้นะครับ ผมจะอัดต่ออันนี้เลยก็คือ พาน้องแบกแรง แรงอะไรรู้ไหมแรงจัดอำดับ เพราะมันยาวเดี๋ยวมันจะตัด ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเลยดีครับ บ๊ายบาย